จนถึงขณะนี้ตำรวจยังไม่ขอศาลอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดแฟลตตำรวจจังหวัดนราธิวาสนะคะ แต่ได้เบาะแสมากขึ้น หลังไปพบว่ารถที่ถูกนำมาประกอบระเบิดนั้นถูกประกอบระเบิดในอำเภอตากใบ ก่อนจะนำมาก่อเหตุในเมืองนราธิวาสค่ะ
จากการแกะรอยเส้นทางของรถยนต์คันนี้แหละครับที่ทำให้เห็นความเชื่อมโยงของกลุ่มผู้ก่อเหตุและเบื้องต้นมีการสันนิษฐานว่าเป็นกลุ่มของนายซูกิมันกูบารูครับที่มีความชำนาญในการทำคาร์บอม ผู้บังคับบัญชาเพื่อนตำรวจและข้าราชการใน3จังหวัดชายแดนใต้ร่วมพิธีรดน้ำศพร้อยตำรวจเอกสุทธิรักษ์ พันธนิยะรองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามปฏิบัติงานจราจรและความมั่นคงสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสครับจัดพิธีที่วัดบางนราหลังจากเสียชีวิตจากเหตุคาร์บอมที่แฟลตตำรวจเมื่อ2วันก่อน ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าวันเกิดเหตุสามียืนอยู่หน้าบ้านครับแล้วก็สังเกตเห็นรถต้องสงสัยขับเข้ามาก็เลยเดินไปดูพอไปดูแล้วเนี่ยรู้ว่าเป็นรถที่มีระเบิดก็เลยตะโกนบอกทุกคนให้อยู่ในแฟลตจากนั้นก็หันหลังเข้าบ้านก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นครับ
สามีเขายืนอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีรถเหตุการณ์เข้ามา มีรถเข้ามา เขาก็รู้ว่าเป็นรถแปลกคนแปลกหน้าจอดอยู่ เขาก็ไปดูรถ พอเขารู้ว่าเป็นรถต้องสงสัยมีระเบิด แฟนจุ๊บก็ตะโกนบอกผู้คนที่อยู่ในแฟลตบอกว่าเป็นรถผู้ต้องสงสัยมีระเบิด แฟนก็หันหลังเข้าบ้านรีบเพื่อจะไปทำงานอีก10 นาที เพื่อที่ทำงานหรือว่าจะวิ่งออกไปแล้วก็ได้ทำงานแบบหน้าที่โบกรถเรื่องไงแบบไหนก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่า วิ่งเข้าไปในบ้านไม่ทันโดนระเบิดข้างหลังค่ะ เสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน ตอนนั้นเหตุการณ์ก็มั่วหมดไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ก็มีผู้บาดเจ็บหลายคนค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติปูมบำเหน็จตอบแทนเป็นกรณีพิเศษเลื่อนเงินเดือนให้ 7 ขั้น ขอพระราชทานยศเป็นพลตำรวจเอกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงขึ้นไม่เกิน 2 ชั้นตรา รวมทั้งช่วยเหลือดูแลครอบครัวบรรจุทายาทเข้ารับราชการตำรวจเป็นกรณีพิเศษนะคะ ส่วนเงินช่วยเหลือต่างๆนั้นครอบครัวจะได้รับรวมแล้วกว่า 3,700,000 บาท และยังมีตำรวจและครอบครัวที่บาดเจ็บจากเหตุลอบวางระเบิดยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ประมาณ 10 คนนะคะ ซึ่งทั้งหมดอาการปลอดภัยค่ะ
อีกด้านหนึ่งครับตำรวจเรียกตัวนางสาวฟาติยะประดู่ชาวอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีซึ่งมีชื่อเป็นเจ้าของรถยนต์ที่ถูกนำมาประกอบระเบิดเรียกตัวมาสอบสวนครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนเห็นรถกระบะคันนี้ขับอยู่ในอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีและรถคันนี้เกี่ยวข้องกับการขนยาเสพติดด้วย ตำรวจมีภาพผู้ต้องสงสัยจากกล้องวงจรปิดนะครับซึ่งฝ่ายความมั่นคงยังไม่เปิดเผยชื่อแต่ให้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเป็นแนวร่วมระดับปฏิบัติการของกลุ่มนายซูกิมันกูบารูที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่อำเภอตากใบสอดคล้องกับข้อมูลที่ตำรวจไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดครับพบว่ารถคันนี้ประกอบระเบิดที่อำเภอตากใบครับ